เอาเข้ามาในครับ โอ้เบ่งรอเลยครับมาเบ่งพลังรอเลย
ไป
โอ้
โอ้โหนี่ครับมาโชว์ซิกแพค
เอาครับ เอาครับเดิน
เอาดิพยายาม
เอาเดินเอาแล้วเปิดดูยังไงเอาเดินแรกไม่เสียแล้วตามคนมาเดินแน่นอนนี่ว่าซ้ายขวาขวา
เอามา คนละที คนละที คนละทีคนละดอกคนละทีเลยเอาไว้จังหวะนี้เราจากซ้ายแล้วต่อยขวานี่เรามาแล้วไปกันล่างเอาไว้มาแล้วโดนแข้งขวาออกมาได้ครับคุณตะวันโอ้แล้วไปดูเลยคุณตะวันไม่ติดครับเอาจังหวะนี้ยังไงครับบ้างโอ้ดีครับมาหมัดนำหมดนี่ครับมาแล้วก็หักอกเอาไว้ดีครับหมัด 1-2แล้ว
ใช่ครับ หลังจากบางร้านก็ลามี่ครับ
มาดูวงในครับ วงในครับบ้าง
มาดู เอาครับไปต่อไปต่อขวามาแล้วซ้ายนำมาเอาครับยังไงบอลนี่ว่าซ้ายเดี๋ยวเราคนโต้เอาครับ
เหลือมาถือว่าไวเลยทีเดียวนะครับของนักยกครับเอาไว้จังหวะนี้ตีมาดูวงในที่ตี
โต้ถือยังไง
เอาว่าคนละทีคนละดอกครับ
เอาละครับเหตุการณ์แป๊บนึงก็เพชรกันบัง เอาเจอกันใหม่ว่ากันต่อเข้าไปตรงนี้ว่าถือน้ำมาเลยที่เข้ามายังไงยังไงได้เลยวางเงินจากนี้มาทางไทยใต้เอาครับไทยใต้
โอ้ไม่ทันก็มาขวาไม่ถูกเดี๋ยวมาจังหวะนี้ยังไงก็บ้าเอาไว้ทีตีได้ไม่ได้แล้วอาจารย์บอกจับแยกก่อนครับ
โอ้โห อาจารย์บอกว่าขอเวลา
เอาขอเวลานี่ครับแต่งเหตุการณ์ที่
ขอเวลาทำเอา
ไปถามเอาไม่ได้ไม่ใช่บอล
ไม่ใช่บอลนะ สักครู่ก็ต้องขอเวลานอก นะครับไปอาจารย์บังสายตา
ครับมีคนเอาดอกกุหลาบมาให้อ่ะ
ฮะ
มีคนเอาดอกกุหลาบมาให้อ่ะ
ใช่
นู่น
เอาว่าไม่ฟังเสียงเลยเอาว่า โอ้งัดถึงไม่ได้ครับมาไปกันต่อครับมาจังหวะนี้ดูท่าทีโยเกียวประสาทเขาเอามาแล้วไปกันล่างเอาไว้มาตีสองแล้วได้ยอดเยี่ยมครับโอ้แล้วก็เอาไว้ยังไงครับมาที่ตีวงในครับโอ้ดูว่า เดี๋ยวครับมาเก่งมาร่วงเอาแล้วมาดูดีครับมาคนละทีนี่ดักขึ้นดักขึ้นแล้วเดินตีมาเอาเลยนี่จังหวะนี้บอกได้เลยว่าแข็งโป๊กแข็งโป๊กกันแล้วครับ ลบครับ ล่าสุดไปโดนก้านคอมานะนักรบยืนเฉย โอ้
มาดูครับในยกต่อไปนี้ก็มายกที่สองเนี่ยบอกเลยว่าเมื่อกี้แค่วัดระยะครับ เอาครับป้าไปกันต่อว่ากันใหม่ในขณะมาในกระเป๋ากันใหม่เอาเลยมาต่างคนต่างไม่โดนกันแน่นอนเรียกมาเลยคนละดอกคนละทีมเอาเลยเข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวา วัดกันไปก็มาดูเกี่ยวมาได้เลยนี่มาแดงเอามาแดงนี่นักรบกับไทยใต้
เอาไปดูจังหวะนี้แล้วกลับมาเมื่อแล้วโดนใจเรื่องไหนเอาแล้วมาคนละทีคนละทีแล้วดอกเอาเวลามาจะจับแยกหน่อยมาดูต่อว่ากันใหม่ครับมาจะได้ของนักแล้วนะลงมาแล้วหัวขวาลงที่หัวโดนดักเข้ามาเอาครับยังไงเข้ามาตีเข้ามาแล้วเตะ เหลือมาโดนเข่าแล้วดันแล้วโดนตัว
ก็มาการแยกก่อนก็ไปต่อกันดูเราก็มาไปท้ายว่าขวาไปท้ายไปท้ายไปขวาแล้วลูกที่มาเอาก็ยังไง
เอา
ตี
เอามา
ครับ แยกก่อนแยกก่อนจะมาปากเอากลางก็แล้วขวาก่อนยังไงวะ
เอาเลยการจับแยกก่อนครับแล้วมาดูต่อกันง่ายครับเดินเข้าหายาเดินเข้ามาระวังขวาลูกนี้ครับป้าเอาเลยไปของพุทธบันอย่างไรวะแล้วโดนหนีครับเพื่อเข่าจะใส่เข่าจะใส่ โอ้ยมาแล้ววางแข้งออกมาโกงครับ เอาละพี่ตี มาดูว่าดีครับจับตีจับตีแล้วว่าเฮ้ย
แยกก่อนก็ได้นะครับยกที่สองแล้วใส่ขวามาคนละดอกคนละเอาแล้วมาเอาที่เรา
เอา ไปตั้ม
ครับขยับมาครับเงินมาทีขวามาเอาล่ะแล้ววิ่งก่อนก็มาที่ครับไทยได้ เงินกับเอาก็มาขยับมายังไงมาเลยจับลงมาแล้วก็ทางด้านที่ซ้ายนี่ขยับเข้าไปเอาเลยเราขวาขวามาแล้วก็ ยกที่สองครับ มาสักครู่พักสักครู่โอ้โหนี่ครับไปถึงด้วยการง่ายสามยก ไม่มีการถอยแน่นอนครับเป็นคนนี้เอาเลยนะระวังมาดูครับไม่มีการถอยต่างคนต่างเดินต่างคนต่างที่ต่างคนต่าง นี่ครับเอาครับเราเอา
เอาไป
เอาเข้ามาเราก็ยังไงยังไงไม่มีการถอยแน่นอนตีคนละดอกคนละทีเอาต่างคนตีแล้วก็ ครับอาจารย์บอกไม่ชัดเจนเดี๋ยวสักครู่สักครู่
เอาละมาแยกไปอย่ามาดูต่อไปแล้ววางจากได้หัวมา1-2จากคนที่ได้ของเราหมดเอาเว้ยยังไงแล้วเอาไม่ทีตีไม่ได้อาจารย์แยก เอาละมาต้องเดินอย่างเดียวแล้วก็มาตีมาแล้วโดนดักเอาละไปแล้วตีคนละทีคนละทีคนละทีเลยดอกเอาเว้ยแล้วว่ามันไม่ชัดเจนเลยไม่ชัดเจนครับราเชนยังไม่เห็น
ไม่เห็นก็มาเอาครับตัวนี้ กรรมการบอกสักครู่ครับเช็คหลุดเช็คหลุด เอาครับไปกันต่อว่ากันใหม่เข้ามาเลยครับคู่นี้แล้วก็เอาไปแข่งมาเลยตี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  ตีเอา เลยตอนนี้ก็เดือดเข่ากันแล้วนี่ครับในวงในเอาเลยรอต่อกันต่อยังไงนี่ก็มานักรบเอาเข้ามาทำไม
เอาไว้ครับ
ให้ทับเดินได้ก็เดินให้ทับเดินได้ก็เดินเอาเลยเอาเลย
เอาไว้จังหวะ ดูอย่างไรเรามาตีตี ตีเอาไว้ว่า ต่างคนต่างตีเว้ย เอาไปจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหวางด้วยขวาตีแล้วมาหนึ่งสองตัดตีสองหน้าสะบัดเหมือนกันครับโอ้ทำไมจังหวะนี้ครับไทตัน โอ้เจอหมัดหนึ่งสองเข้าไป
โอ้โหเอาครับมานี่ครับจากไหนก็มา นักรบอย่างมากอย่างไรก็รบตัวมาตีโดนมาครับอย่างไรตีเอาละกรรมการแยกก่อนครับตรงนี้เอาครับอย่างไรต้นมะพร้าวไปตายไปตายเลยแล้วมาบวกกันเลยเอาบวกกันแล้วอย่างนี้ยังไง มายังอยู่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 คนละที เอาทำการตีเอา
ยังไงว่ามาแล้วก็นักแล้วก็นักรบนะ
โอ้โห
โอ้ นี่ครับมาสุดยอดครับผมเสียงคนนี้ครับนักกีฬาด้วยครับ
หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการนี่ครับ วินาทีครับอาจารย์ทักษิณครับมารวมคะแนน เหลือคะแนนแค่3ท่านครับ แล้วก็ถือไปที่
นี่ครับมุมน้ำเงินครับ
ครับ นี่ครับไทตันครับศิษย์แก้วประผลครับชนะคะแนนนักรบไปครับ ลูกแผ่นดินครับ
เอาครับได้รับการชูมือไปครับ
ขอบคุณขอบคุณด้วย
เอาครับลุกขึ้นไปครับ โอ้นี่ครับมาล้างแค้นคุณเวทครับไฟที่สี่โอ้เจอกันมานี่ครับมา พี่ดูดีครับ
ขอบคุณสำหรับทีมมวยทั้งสองค่ายมวยด้วยกัน นี่ครับ
ต่อยกันจนเป็นเพื่อนกันไปแล้ว